กรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านไทรงาม มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดินอีกครั้งหนึ่ง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2568 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ล้นเกล้า ล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ในมหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้า พร้อมเหล่าข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษา นักเรียนโรงเรียนบ้านไทรงาม ตั้งจิตพร้อมน้อมอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลประทานชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล เป็นพระมิ่งขวัญร่มฉัตร ปกเกล้าเหล่าประสบนิกร ตลอดจิรัฐิกาล ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต นำเหล่าข้าราชการ และบุคลากรทางการศึกษานักเรียนโรงเรียนบ้านไทรงาม กล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังอันสำคัญของแผ่นดิน สนองพระมหากรุณาธิคุณดังต่อไปนี้ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวณัฐพร นาเลื่อน ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข ปัญหาของประเทศชาติ และประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา และตามแนวทาง ในพระบรมราโชวาท ตลอดไป ขออานุภาพพระรัตนตรัย และเทพยดาอารักษ์ พระสยามเทวาธิราช จงบันดาลความสุขสวัสดี แก่ข้าพระพุทธเจ้าทุกเมื่อ ให้ข้าพระพุทธเจ้ามีความเจริญ ในหน้าที่ราชการ เป็นกำลังทะนุบำรุง ประเทศชาติสืบไป ได้สมตามปณิธานปรารถนาทุกประการ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ